สวัสดีครับทุกคนวันวันนี้ก็มีช่อง Squid ห้าห้า นะฮะ แล้ววันนี้ผมก็มาเล่นเกม Pixel Gun อีกแล้ว แล้ววันนี้ผมก็จะไปเล่นโหมด โหมด Escort นะฮะ ก็คือโหมดป้องกัน เดี๋ยวไปเล่นให้ดูเลย Random Force ก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ รอคน ตอนนี้ก็เจอไปที่เรียบร้อย ตอนนี้เราได้เป็นฝ่ายป้องกันนะ หน้าที่ของเราก็คืออย่าให้รถมาถึงหน้าป้อมเรา พยายามอย่าให้เข้ามาใกล้มากที่สุด ก็คือแบบไล่ยิงไล่ยิงคนอื่นไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปอยู่ใกล้ๆรถ โอ้โห ตอนนี้ดูเหมือนเราจะเสียเปรียบมากเลย ไหนล่ะ ต้องอยู่ดันรถให้มันถอยไป แล้วก็ยิงฟังพวกนั้นด้วย โอ้ยิง ปืนอะไรมีเสียงหัวเราะด้วยโอ้อะไรวะเนี่ย ปืนแต่ละอัน นี่นะ โอ้โห ไปเลยเพื่อน ดันดันไว้ดันไว้เออ ดันไว้โอ้เลือดไม่มี <laughs> เออรถมันมาแล้ว นี่แน่ตายไป เออ ไหนล่ะที่กระโดดอ๋อ นี่แน่ตายไปซะ แล้วผมก็ตาย เอ้ยรถมันเข้ามาใกล้แล้ว ปืนอะไรเป็นหัวเราะฮิฮิฮิ โอ้โห ตานี้น่าจะแพ้โดยทรงละ โอ้โห ปืนเข้าแรงจังวะ เอาปืนหมูน้ำแข็งไปแล้วกัน ขึ้นบนรถเลย เออ โดนยิง โดนยิง ตอนนี้รถก็เริ่มถอยไปแล้วนะ จะสังเกตได้ ใคร โอ้โห มันเข้าไปในรถเลยเหรอ ได้เหรอแบบนี้ โอ้ย ผมยิงติด ถอยไป ถอยไป จะหมดเวลาแล้ว หนึ่ง ศูนย์ โอเค ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร ตอนนี้คือตาเราบุกนะทุกคน ขึ้นบนรถเลย เออ ลง ลงไม่ทัน กฎกติกาก็คือ ใครทำรถใกล้ป้อมมากกว่าก็คือชนะ โอ้โห โดนยิงละ แล้วคนนี้มาแอบเราตรงนี้เนี่ย อ๋อผมยิงเขาไม่โดนเลย อืม ตายไปซะ มีเกาะไหม มีเกาะไหม อยากได้เกาะ เกิดแล้วต้องรีบไปดันรถเลยนะทุกคน พัง พังป้อมเขาก่อน เอา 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 จะมาเล่นมีดละ เจอ มันอยู่ตรงไหนกันเนี่ย อืม อืม ตาย ตาย แล้วเพื่อนจะมายิงอะไรตรงนี้เนี่ย เอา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  ตาย โอ้ย เสมอนะฮะทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบสองเมตร เอ้า ชนะเฉย